ใหม่ซิมคนละครึ่ง ลูกค้าเติมเงินเท่าไหร่ ได้รับเงินคืนครึ่งหนึ่งทันที ร้านค้ากำไรดี 4 ต่อ ต่อที่ 1 ขายซิมได้กำไรทันที เมื่อขายซิมได้ ท่านจะได้รับกำไรจากการขายซิมทันที ต่อที่ 2 เติมเงิน เติมแพ็กเน็ตได้ค่าคอมสูง ทุกครั้งที่ลูกค้าเติมเงิน เติมแพ็กเน็ตกับท่าน จะได้รับค่าคอมมิชชั่นสูงถึง 3.25% ทุกครั้ง ต่อที่ 3 ร้านค้าได้ค่าคอมต่อเนื่อง เมื่อลูกค้าซื้อซิมที่ร้านท่านแล้ว ไม่ว่าลูกค้าจะไปเติมเงิน เติมแพ็กเน็ตที่ 7-Eleven หรือที่ไหนก็ตาม ท่านจะยังคงได้ค่าคอมมิชชั่นจากรายได้ส่วนนี้เช่นกัน ยิ่งเปิดซิมมาก ลูกค้าอยู่นาน ค่าคอมจะเป็นทวีคูณตั้งแต่ 10-20% ของเงินที่ลูกค้าเติมเงิน เติมแพ็กเน็ต ต่อที่ 4 ได้เงินคืนไปซื้อของที่ร้านต่อทันที ความพิเศษของซิมนี้คือ ทุกครั้งที่ลูกค้าซื้อแพ็กเน็ตจะได้รับเงินคืนครึ่งหนึ่งทันที เงินคืนจะไปอยู่บนแอป True Money Wallet หรือกระเป๋าตัง True นั่นเอง ลูกค้าก็สามารถซื้อสินค้าในร้านต่อได้เลย โอกาสขายสินค้าอื่นก็เพิ่มขึ้น ง่ายๆ เพียงสแกน QR หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 1326 สแกน QR แล้วทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ ถ้าไม่มีแอป สแกนแล้วไปดาวน์โหลดแอป เลือกบริการ ขายส่งซิมและเติมเงิน เพียงเท่านี้แล้วมาสร้างรายได้ที่มั่นคงไปด้วยกันนะครับ